ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ จินตคีตาภาษาดนตรีสากล ภาษาดนตรีสากล ในคอร์สสอนออนไลน์นะครับ วันนี้มาในส่วนแยกของภาษาดนตรีสากลวันละคำครั้งที่3ครั้งที่3แล้ว มาในเรื่องราวของ ขอให้เหมือนเดิม นะครับขอให้เหมือนเดิม เมื่อเช้าไปตัดผมมา พบกับ <laughs> ช่างตัดผมก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็ได้คุยกันเรื่องว่าชอบร้องเพลง แล้วก็เลยยกตัวอย่าง เขาถามว่าอยากทราบว่าเอ๊ะมันยังไง แล้วจะจดจำได้ยังไงก็บอกอ๋อเสียงจดจำเนี่ยนะ จำเป็นแม่แบบก่อนเอาเพลงที่เรารู้จัก นะครับความจริงเอาเพลงอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงที่ ทั้งผู้ เล่นผู้บรรเลงผู้บรรเลงผู้ร้องพวกนั้นควรจะรู้จักดีนะครับก็เลยยกเพลงตัวอย่าง ขอให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งว่าเป็นเพลงรุ่นร่วมสมัยของผม <laughs> นะครับ ก่อนจากกันคืนนั้นสองเราโอ้เพลงนี้เพลงสมัยตั้งแต่ผมยังเป็นหนุ่มๆยังเป็นเด็กๆไม่ใช่หนุ่มๆนะครับอ๋อแต่ผมก็เพิ่ง16เลยนะ16กับหลังหันมาได้ 5-6 ปีละนะฮะ เพลงนี้เพลงของคุณเอื้อสุนทรสนานนะครับแต่ท่านที่อยู่ใน ยุคปัจจุบันนี้ก็คงต้องไปเอาเปิดหา YouTube นะครับ เพลงสุนทราภรณ์ขอให้เหมือนเดิมอย่าไปรังเกียจเพลงนะครับเอาความรู้ว่าอ๋อตัวอย่างของเพลงนี้เมื่อเทียบเป็นวรรณยุกต์แล้วก็ได้ วรรณยุกต์แรกที่เรา มาในครั้งที่1ที่2ก็คือ1 2 3ใช่ไหมฮะ1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5คราวนี้1 2 3เหมือนกันนะก่อนจากกัน เพลงขอให้เหมือนเดิมเนี่ย ก็เอาจากเสียงดนตรีเสียงดิบนะดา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  ดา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 นี่คือเสียงดนตรีสากลที่มีอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไปอยู่บนเครื่องดนตรีแล้วจะได้คีย์อะไรนะครับก็คีย์อะไรก็คีย์นั่นแต่ตอนนี้ก็คือ เป็นแม่ดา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  พอ เปลี่ยนมาอยู่ในเนื้อเพลง ก่อนจากกันเห็นไหมครับมีเสียง1 2 3เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา โอ้ยเพลงเขายาวเหยียดเลยแต่เราขอประโยคแรกเลยนะครับสองวรรคก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา มาจากเสียง นะครับถ้าท่านไม่เคยฟังก็ฟังแล้วจำเป็นแบบไว้เลยนะครับสะสมคำไปเรื่อยๆ ครับ คราวนี้สะสม1 2 3 1 2 3นะครั้งที่2 1 2 3 4 5ครับคราวนี้สะสม ว่าเป็น1 2 3 5 6 1 6นะครับ ดาดาดา ดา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  หนึ่งตัวหลังนั่นน่ะ ความจริงเป็นหนึ่งสูงหรือเป็นแปดสักก็ได้ นะครับเป็นแปดสักก็ได้1 2 3 5 6 8 6เวลามาออกแปดมันเสียงตัดนะก็เอาตัดดอเด็กทิ้ง1 2 3 5 6 8 6ละดอเด็กไว้ก็เลยกลายเป็นแป๊ไป นะครับเนี่ยครับคือเสียงที่1 2 3 5 6 8แล้วก็6นะครับ แต่เวลาเราพูดเราก็พูด1 2 3 5 6 8 6เสียงเราจะรู้สึกจะเหมือนเป็นธรรมดานะถ้าเสียงหนึ่งอย่างเดียวดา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 อันนี้เสียงหนึ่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 งแล้วถ้าอ่าน1 2 3ด้วยเสียงหนึ่งเสียงเดียวก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1นะซึ่งมันไม่ใช่เสียงดนตรีถ้าเสียงดนตรีก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1ทีนี้พอมาให้สอดคล้องกับ ทำนองเพลงนี้ก็ได้1 2 3 5 6 8 6ท่านมาฟังไทยๆอย่าบอกว่าแป้งงงๆนะแปรตัวนี้ตัดรอเด็กทิ้งนะ <laughs> ก็กลายเป็นแป้ไป1 2 3 5 6 8 6นะครับ ก็พอใส่เนื้อเพลงเข้าไปว่าก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา นะครับ1 2 3 5 6 8 6นี้ เมื่อเดินไปที่เครื่องเปียโนแล้วเทียบเนี่ยจะได้เสียงอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่เอาไปว่าเสียง concert key คือเสียงที่ท่านได้ยิน เสียงที่ท่านได้ยินเสียงที่ผมเปล่งอยู่ขณะนี้เขาเรียก concert key เนี่ยมันได้เสียงตรงเนี้ย ถ้าผมจะทึกทักว่ามันเป็น โดเรมีซอลลาโดลาถ้าทึกทักว่าอยู่ในคีย์ C นะครับมีตัวโดเป็นตัวที่หนึ่ง ก็จะได้นั้นแต่ถ้าบอกว่าโดเป็นในคีย์ C โดเรมีซอลลาโดลาเนี่ยเดินไปที่เปียโนอาจจะไม่ตรง ไม่ได้กดตัวโดได้อาจจะต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าให้เป็นกลางๆไว้เลยก็เอาแค่ตัวเสียงวรรณยุกต์ว่า1 2 3 5 6 8 6ลองเพลงก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา นะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็ได้พอหอมปากหอมคอ นะครับ เป็นเพลง ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ก็6 นาทีเกือบ7 นาที7 นาทีพอดีตอนนี้ นะครับสำหรับวันนี้ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาดนตรีสากลวันละคำครั้งที่3มาอยู่ในคอร์สสอนออนไลน์จินตคีตาภาษาดนตรีสากลก็ เอาเรื่องเล่ามาฝากจำไว้นะครับถ้าได้ยินเพลงทำนองแบบนี้นะครับทำนองหรือจำชื่อเพลงไปเลยว่า ขอให้เหมือนเดิมเนี่ย1 2 3 5 6 8 6นะครับอ๋อเสียงอย่างนี้นะเป็นวรรณยุกต์อย่างนี้นะแล้ว1 2 3 4 5 6 8เนี่ยมันไปอยู่ในคีย์อะไรก็ไปเอาตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่5ที่6ที่8ของคีย์นั้นๆมานะครับ เอาละครับก็วันนี้พอเป็นสังเขปเท่านี้ก็สวัสดีครับ บายบาย